การนำเสนอแผนการสอน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 วิชาโครงงาน 1 ระดับ ปวช.3 รหัส 20201-8502 กลุ่มสมรรถนะวิชาชีพ สมรรถนะรายวิชามีทั้งหมด 5 ข้อ 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการและกระบวนการวางแผน จัดทำโครงงาน ดำเนินงาน แก้ไขปัญหา ประเมินผล จัดทำรายงานและนำเสนอผลงาน 2. เขียนโครงงาน สร้างและหรือพัฒนางานตามหลักการ 3. ดำเนินงานตามแผนงานโครงงานตามหลักการและกระบวนการ 4. ประเมินผลการดำเนินงานโครงงานตามหลักการ 5. รายงานผลการปฏิบัติงาน สมรรถนะและการแบ่งหน่วย วิชาโครงงาน 1 มีสมรรถนะทั้งหมด 5 ข้อ ในภาคเรียนที่ 1 โครงงาน 1 จะเกิดสมรรถนะทั้งหมด 4 ข้อ การแบ่งหน่วยการเรียนรู้ มีทั้งหมด 4 หน่วยการเรียนรู้ 1. ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำโครงงานอยู่ในสมรรถนะที่ 1 2. ขั้นตอนการจัดทำโครงงานอยู่ในสมรรถนะที่ 1 หน่วยที่ 3 การเขียนรายงานโครงงานวิชาชีพอยู่ในสมรรถนะที่ 2 กับ 3 หน่วยที่ 4 การประเมินผลโครงงานอยู่ในสมรรถนะที่ 4 วิธีการวัดประเมินผล หน่วยที่ 1 มีงานที่มอบหมาย 5 คะแนน หน่วยที่ 2 มีงานที่มอบหมาย 5 คะแนน สอบกลางภาค 10 คะแนน หน่วยที่ 3 มีงานที่มอบหมาย 20 คะแนน หน่วยที่ 4 สอบกลางภาค 10 คะแนน สอบปลายภาค 30 คะแนน รายละเอียดการแบ่งคะแนนมีดังนี้ รายวิชาโครงงาน 1 เป็นรายวิชาที่ประเมินตามสภาพจริง คะแนนด้านจิตวิสัย 20 คะแนน ประกอบด้วย เวลาเรียน 10 คะแนน การร่วมกิจกรรม 10 คะแนน กิจกรรมของสาขามี 2 กิจกรรม 1. กิจกรรมเรื่องการเชิญวิทยากร 2. กิจกรรมการเลือกประธาน ด้านทักษะพิสัย 30 คะแนน เป็นใบงานทั้งหมด 5 ใบงาน 30 คะแนน ด้านพุทธพิสัยสอบกลางภาค 20 คะแนน ในการสอบกลางภาค นักศึกษาจะนำเสนอโครงงานรายงานบทที่ 1 2 3 10 คะแนน ส่งชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ 10 คะแนน สอบปลายภาค 30 คะแนน ส่งรูปเล่มรายงานโครงงาน 10 คะแนน การนำเสนอผลงานโครงงาน 10 คะแนน การนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ 10 คะแนน ในรายวิชาโครงงาน 1 ก็มีการจัดประกวดภายใน เพื่อที่จะเตรียมคัดเลือกโครงงานและสิ่งประดิษฐ์ส่งประกวดที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ วิธีการสอน บรรยาย กิจกรรมถามตอบ กิจกรรมกลุ่ม การนำเข้าสู่บทเรียนด้วยเหตุการณ์ข่าวสารในปัจจุบัน ผู้สอนชี้แจงรายละเอียดการวัดประเมินผลในรายวิชา ใส่เนื้อหาเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปในการจัดทำโครงงานในคลาสรูม ผู้เรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นอกเวลาและเรียนรู้ได้ทุกที่ กิจกรรมในห้องเรียน ผู้สอนออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ โดยจัดกิจกรรมกลุ่ม แบ่งกลุ่มออกเป็น 10 กลุ่ม กลุ่มละ 5 คน ในการจัดทำโครงการ และให้นักศึกษาสืบค้นข้อมูลด้วยตัวเอง ผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวก และให้คำปรึกษาในการจัดทำใบงาน ยกตัวอย่างใบงานที่ 1 เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำโครงงาน โดยให้สรุปความรู้ในรูปแบบแผนผังความคิด แล้วให้แชร์ข้อมูลความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันในกลุ่ม และให้นำเสนอ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ใบงานในรายวิชาโครงงาน 1 มีทั้งหมด 5 ใบงาน ประกอบด้วย ใบงานที่ 1 เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำโครงงาน 5 คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่ 1 ใบงานที่ 2 เรื่องเขียนปัญหาในการจัดทำโครงงาน และเลือกหัวข้อเรื่องในการทำโครงงาน อยู่ในสมรรถนะข้อที่ 1 ใบงานที่ 3 เรื่องการเขียนแบบอนุมัติโครงงาน การเขียนเค้าโครงโครงงาน บทคัดย่อนำเสนอโครงงาน บทคัดย่อนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ 10 คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่ 2 กับ 3 ใบงานที่ 4 เรื่องรายงานบทที่ 1 และรายงานบทที่ 2 5 คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่ 2 กับ 3 ใบงานที่ 5 เรื่องรายงานบทที่ 3 5 คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่ 2 กับ 3 รวมเป็น 30 คะแนน สื่อที่ใช้ประกอบการสอน Classroom Google Classroom ก็จะมีเนื้อหา มีคลิปวิดีโอ มีการมอบหมายงาน Google Meet YouTube Vidyard Kahoot Canva การบูรณาการสถานประกอบการเรื่องการปรับตัวเรียนรู้งานให้เร็วคิดให้ไว และเรียนรู้ที่จะเติบโตได้ พร้อมกับปรับตัวในการเรียนรู้สิ่งใหม่ และการทำงานผิดพลาด ล้มแล้วต้องลุกให้ไว โดยผู้สอนได้สอดแทรกลงไปในใบงาน การทำโครงงาน โดยให้นักศึกษาเนี่ยได้มีการทำงาน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยน มีการคิดวิเคราะห์แลกเปลี่ยนในกลุ่ม แล้วถ้าเกิดข้อผิดพลาดก็ให้นักศึกษาเนี่ยได้เกิดการแก้ไขปัญหา แล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว โครงงานก็ได้ให้นักศึกษาทำบัญชีครัวเรือน โดยบันทึกผ่านแอปพลิเคชันสมุดบัญชีรายรับรายจ่าย เช่น Money Lover ดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรี หรือให้นักศึกษาสร้างเกมบัญชีจับคู่หมวดหมู่บัญชีผ่าน WordWall ซึ่งนักศึกษาสามารถเลือกจัดทำโครงงานตามความสามารถและตามความถนัด ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ